สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลุงหมึกดำนะครับ วันนี้ลุงหมึกจะพามาชมเส้นทางสู่น้ำตกโกรกอีดกนะครับ ซึ่งอยู่ที่ ตำบลชะอม แก่งคอยสระบุรีนะครับ ว่าสภาพเส้นทางจะเป็นอย่างไร ตามไปดูกันเลยครับ หลังจากลงทะเบียนที่วิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยวเกษตรเชิงอนุรักษ์ชะอมแล้ว จะได้นั่งรถนะครับ เพื่อเดินทางไปสู่เส้นทางเดินสู่น้ำตก
อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับครอบคลุมพื้นที่สี่จังหวัดนะครับ ตำบลชะอมอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีก็เป็นส่วนหนึ่งของอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่บริเวณที่เรายืนอยู่นี้นะครับจุดนี้นะจุดนี้มีความสูงอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบห้าเมตรจากระดับน้ำทะเลนะครับจุดนี้นะครับเส้นทางเดินเท้าขึ้นไปชมน้ำตกโกรกอีดกนี่นะครับก็ประมาณสี่กิโลเมตรนะครับ ก็มีแถบบวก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 เข้าไปเลยนะครับ จุดแรกเลยนะครับเราต้องข้ามน้ำตรงนี้นะครับข้ามน้ำนี้นะครับแล้วมีน้ำที่จะต้องข้ามอีกหลายหลายจุดนะครับมีน้ำที่จะต้องข้ามอีกหลายหลายจุดเพราะฉะนั้น เปียกแน่นอนนะครับไม่ต้องหลบไม่ต้องหลีกไม่ต้องเลี่ยงนะครับ สภาพผืนป่าที่เราจะเข้าไปนะครับบริเวณนี้นะครับเป็นป่าดิบแล้งนะครับบริเวณนี้เป็นป่าดิบแล้ง ไม่มีทากนะครับไม่มีทากนะครับเส้นทางเดินเท้าขึ้นไประหว่างเดินเท้าขึ้นไปเนี่ยนะครับแต่ละชั้นแต่ละตอนนั้นก็จะผ่านโกรกน้ำนะโกรกน้ำโกรกน้ำโกรกน้ำแต่ละชั้นแต่ละตอนขึ้นไปเรื่อยจนถึงด้านบนสุดนะครับ เป็นที่มาของชื่อโกรกอีดกนะครับเป็นอีดกแปลว่าเยอะแปลว่ามาก ด้านบนสุดนะครับด้านบนสุดที่เราจะขึ้นไปชมน้ำตกโกรกอีดกเนี่ยนะครับ ความสูงอยู่ที่สามร้อยห้าสิบเมตร จากระดับน้ำทะเลจุดที่เราจะขึ้นไปนะครับสามร้อยห้าสิบเมตรจากระดับน้ำทะเลส่วนความสูงของน้ำตกโกรกอีดกนะครับก็ประมาณสามร้อยเมตรเป็นน้ำตกที่สูงที่สุดในอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่เป็นน้ำตกที่สูงที่สุดในภาคกลางนะครับติดอันดับหนึ่งในสิบน้ำตกของประเทศไทยนะครับ เลยจากสไลเดอร์ชั้นห้าไปนะครับเราขึ้นไปเลยนะครับข้างบนนะครับเลยชั้นห้าขึ้นไปจะมีจุดเสี่ยงนะครับจะมีจุดเสี่ยงเราจะมีเชือกผูกยึดไว้ให้นะครับมีเชือกผูกยึดไว้ให้ เวลาท่านเดินผ่านจุดเสี่ยงนะครับแนะนำว่า อย่าทิ้งน้ำหนักตัวทั้งหมดลงไปที่เชือกนะครับเดินผ่านจุดเสี่ยงนะครับอย่าทิ้งน้ำหนักตัวทั้งหมดลงไปที่เชือกให้ใช้เชือกเป็นตัวประคองตัวยึดไว้เท่านั้นเองนะครับนะครับอย่าทิ้งน้ำหนักตัวลงไปทั้งหมดนะครับ ระหว่างเดินทางนะครับระหว่างเดินทาง ถ้าท่านมีอาการปวดเมื่อยเคล็ดขัดยอกเป็นตะคริวเดินไม่ไหวเรียกเจ้าที่ของเรานะครับจะมีอุปกรณ์ปฐมพยาบาลเบื้องต้นดูแลพวกท่านนะครับ นะครับ เดินไม่ไหวไปไม่ไหว อย่าฝืนนะครับแนะนำเลยให้อย่าฝืนนะครับอย่าฝืนนะครับเรียกเจ้าที่เราจะมีคนมาช่วยดูแล ตามเข้ามาสมทบนะเด็กถือวินนะครับ ภาชนะนะครับภาชนะ ใส่อาหารเครื่องดื่มและอื่นๆทุกๆชิ้นทุกๆชิ้นนะครับ ที่ท่านนำขึ้นไปนะครับ กรุณานำกลับลงมาทิ้งที่นี่ครับถุงดำจุดนี้นะครับ เรามาเที่ยวป่าเที่ยวเขาเข้าป่าเข้าเขานะครับ แนะนำว่า ให้ระมัดระวังคำพูดด้วยนะครับ ในป่าในเขานะครับ โดยตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็แล้วแต่นะครับพูดในเชิงดูหมิ่นเหยียดหยามหรือพูดในเชิงท้าทายนะครับ ในป่าในเขานะครับ
หลังจากฟังคำแนะนำจากเจ้าหน้าที่แล้วก็เริ่มต้นสู่ความบันเทิงกันครับ โดยมีเจ้าหน้าที่นำทาง มีเจ้าหน้าที่ชุดตรงกลางและ มีเจ้าหน้าที่ชุดปิดท้ายนะครับ คอยดูแลตลอดเส้นทาง ระยะทางเดินจากจุดเริ่มต้นจนถึงตัวน้ำตกประมาณ สี่ กิโลเมตรนะครับ โดยในระยะช่วง สอง กิโลเมตรแรก จะเป็นทางราบมีความชันบ้างเล็กน้อย เส้นทางเป็นดินภูเขานะครับ มีความเปียกชื้น ลื่น ซึ่งอุปกรณ์ที่สำคัญก็คือรองเท้านะครับ ถ้าเป็นรองเท้าที่มีปุ่มสำหรับยึดเกาะดีก็จะลดความลื่นลงได้ดีนะครับ และหากมีอุปกรณ์เดินป่าอย่างไม้โพก็จะช่วยได้ไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับ ลุงลุงหมึกก็เตรียมมาพร้อมทั้งสองอย่างนะครับ ไม่มีการลื่นเซถลายนะครับ เส้นทางเมื่อลึกเข้าไปก็จะเป็นดินนะครับ ผสมกับก้อนหินที่เรียกว่าหินลอยนะครับ ซึ่งมีความยากลำบากในการเดินมากขึ้น มีทั้งทางราบ มีทั้งทางชันนะครับ ข้ามลำธารเป็นช่วงๆ เดินเลาะไปตามลำธารที่ไหลลงมาจากน้ำตกนะครับ เสียงน้ำในลำธารก็ จะได้ยินตลอดเส้นทางนะครับ เมื่อเลย สอง กิโลเมตรแรกไปแล้ว หนังชีวิตก็จะเริ่มต้นขึ้นแล้วครับ ด้วยความชันที่เพิ่มขึ้น นอกจากความชันแล้วนะครับ ก็ต้องปีนป่ายหินก้อนใหญ่ๆ และหลายช่วงที่จะต้องดึงเชือกเพื่อพาตัวเองขึ้นไปนะครับ บวกกับความกลัวในการลื่น ก็บันเทิงไปอีกแบบนะครับ ถือว่าเป็นเส้นทางที่ adventure มากที่สุดจริงๆ นับว่าเป็นเส้นทางที่โหดมากตั้งแต่ลุงหมึกเที่ยวมานะครับ ในการเดินทางมีการแวะพักเหนื่อย สอง จุดนะครับ และเมื่อถึงน้ำตกชั้นที่ ห้า เจ้าหน้าที่จะบอกให้นักท่องเที่ยวประเมินตัวเองนะครับว่าสามารถไปต่อได้หรือไม่ เนื่องจากจะมีความชันเพิ่มมากขึ้น ลุงหมึกก็ไปต่อนะครับ เดินไต่ปีนป่ายขึ้นไปเรื่อยๆ มีหรือครับมาแล้วจะไม่ไหว ไม่ไหวก็บอกไหวทุกเส้นทางอยู่แล้วครับ สำหรับการเดินทางมาท่องเที่ยวน้ำตกโกรกอีดกนะครับ จะต้องจองล่วงหน้านะครับ โดยสามารถลงทะเบียนผ่านทางวิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยวเกษตรเชิงอนุรักษ์ชะอมนะครับ ซึ่งสามารถค้นหาได้ใน Facebook นะครับ สามารถรองรับนักท่องเที่ยวได้วันละ หนึ่งร้อย คนนะครับ ค่าใช้จ่ายก็ สามร้อย บาทนะครับ มีค่าประกันค่าอุทยานค่านำเที่ยว ครบจบในที่เดียวนะครับเปิดให้เดินทางเข้าท่องเที่ยวได้ในวันเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับ สำหรับฤดูกาลนี้ปี หกห้า วันสุดท้ายที่จะเปิดให้บริการก็คือวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนนะครับ สำหรับผู้ที่สนใจก็ยังสามารถจับจองไปท่องเที่ยวกันได้นะครับ ยังพอมีเวลาว่างเหลืออยู่ในที่สุดก็ขึ้นมาถึงน้ำตกโกรกอีดกชั้นที่เจ็ดนะครับ ซึ่งเป็นชั้นที่ใหญ่ที่สุดและสวยที่สุด เห็นแล้วหายเหนื่อยเลยครับ ละอองน้ำเย็นๆลอยมากระทบสดชื่นมาก น้ำเย็นเจี๊ยบ จุดนี้ก็จะมีการพักทานข้าวนะครับ แล้วก็เป็นจุดถ่ายรูปสักครู่ใหญ่ๆครับ ก็จะได้เดินทางกลับ ถือว่าคุ้มค่านะครับสำหรับการเดินด้วยความยากลำบากขึ้นมาชมความสวยงามที่นี่ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ ชอบก็ช่วยกดไลค์ ใช่ก็กดแชร์นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องลุงหมึกดำเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ